สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
อันนี้คือต้องอัปเดตอะไรทำไมโทรศัพท์กดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
อัปเดตข้อมูลของผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญค่ะเดี๋ยวมันจะขึ้นให้คุณพี่ใส่ข้อมูลของตัวเองค่ะตรงนี้ ข้อมูลของคุณอภัยแล้วก็ตรวจสอบค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นว่าอัปเดตข้อมูลเสร็จสิ้นค่ะ แค่นี้
อันนี้หลอกลวงไหมเอ่ย
เอาตรงนี้คุณพี่สามารถตรวจสอบจาก
วันนี้วันอาทิตย์ทำงานด้วยเหรอคะ อันนี้คือดูดข้อมูลไปหรือว่าทำอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
ดูดข้อมูลอะไรคะ
อันนี้คือต้องอัปเดตอะไรทำไมโทรศัพท์กดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
อัปเดตข้อมูลของผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญค่ะเดี๋ยวมันจะขึ้นให้คุณพี่ใส่ข้อมูลของตัวเองค่ะตรงนี้ ข้อมูลของคุณอภัยแล้วก็ตรวจสอบค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นว่าอัปเดตข้อมูลเสร็จสิ้นค่ะ แค่นี้
อันนี้หลอกลวงไหมเอ่ย
เอาตรงนี้คุณพี่สามารถตรวจสอบจาก
วันนี้วันอาทิตย์ทำงานด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ฝ่ายระบบค่ะ ตรงนี้ค่ะ ปิดบ่ายสามค่ะคุณพี่ เพราะว่าเข้ามาเคลียร์ระบบอะค่ะ
ไม่น่าเชื่อถือเลยอ่ะ
อันนี้คุณพี่ติดขัดปัญหาด้านใดสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะ จะได้อธิบายให้ทราบเนาะ
เหมือนหลอกลวงเลยอ่ะ
กี้โทรไปหากรมบัญชีกลางแล้วไม่รับ
หมายถึงว่าอะไรคะ
ก็เหมือนกับว่ามาหลอกไง
ตรงนี้ เจ้าหน้าที่ไม่ได้ให้คุณพี่ค่ะเอ่อแจ้งข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเลยนะ เพราะว่าตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่มีข้อมูลคุณพี่อยู่แล้วนะ ตรงนี้ทางเราค่ะมาช่วยเหลือคุณพี่ในการอัปเดตข้อมูลนะคุณพี่
เอาเลย
แล้วทำไมถึงกดออกกดอะไรไม่ได้
แล้วทำไมโทรศัพท์มันค้างอะไรขนาดนี้เนี่ย
คือตรงนี้ค่ะคุณพี่มันต้องขึ้นว่าหน้าจออัปเดตข้อมูลเสร็จสิ้นก่อนค่ะคุณพี่ คือถ้าตรงนี้ค่ะคุณพี่ยังอัปเดตไม่เสร็จเนี่ยมือถือคุณพี่อะค่ะ มันอาจจะค้างได้นะคุณพี่เพราะข้อมูลมันค้างในระบบอะค่ะคุณพี่
ดูดข้อมูลเหรอ ดูดข้อมูลเหรอ
ดูดข้อมูลอะไรคะ
อันนี้เป็นมิจฉาชีพปะเนี่ย
คือถ้าจะดูดไปทำไมคะคุณพี่
อ้าวแล้วคุณพี่
ถ้าจะดูดไปเพื่ออะไรคะ
แล้วดูดแล้วโทรมาทำไมล่ะคะ
ติดต่อเข้ามาให้คุณพี่ทำการอัปเดตข้อมูลนะคะ ตรงนี้
มัน service เกินไปเปล่า
คือตรงนี้ทางเราเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการค่ะคุณพี่ในส่วนตรงนี้ในการสอนคุณพี่ที่ทางเราก็ไม่ได้สอนฟรีๆเนาะเพราะทางเราอะค่ะได้ค่าเบี้ยขยันค่ะคุณพี่เคสละหนึ่งร้อยนะตรงนี้ ก็คือทำตามหน้าที่อะค่ะคุณพี่
นี่
ค่ะได้ยินไหมคะ
ได้ยินจะพูดอะไรล่ะคะ จะให้พูดอะไรเอ่ย ไม่ต้องโทรมาเบอร์นี้แล้วนะคะ ไม่คุณยายไม่ทำอะไรแล้ว
อ๋อได้ค่ะงั้นงั้นงั้นให้คุณพี่เข้ามาติดต่อที่สำนักงานใหญ่เอง เพราะตรงนี้ทางเรามาให้ความช่วยเหลือคุณพี่แต่คุณพี่ค่ะกลับมาพูดจาไม่ดีกับทางเราเนาะเพราะตรงนี้ทางเราก็เสียเวลากับคุณพี่มามากแล้วเนาะ
ได้ วางเลยค่ะวางเลยค่ะ
อันนี้ใช่กรมบัญชีกลางจริงๆเหรอเนี่ย
วางได้เลยค่ะ วางหรือยังคะ